พี่ภู
ไปแล้วครับ
คุณพี
คุณพิรดา
นี่มันอะไรกัน พี่ภูกับเทียนโซ่ตามหาคุณรุ่งอรุณเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมต้องแอบพามาที่แผนกจิตเวชด้วย นี่มันเรื่องอะไรอะเทียนโซ่ เธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงพูดว่าจะพาแม่มารักษา แล้ว ทำไมคนที่เธอพามาวันนี้ คือคุณรุ่งอรุณอะ
คุณพีรู้เรื่องขนาดนี้แล้วโซ่ก็จะเล่าทุกอย่างให้คุณพีฟังค่ะ ความจริงแล้วก็คือโซ่กับคุณภูได้พบกับคุณรุ่งอรุณมาสักพักแล้วค่ะ
ก็อย่างที่พี่เห็นแล้ว คุณรุ่งอรุณเขามีอาการทางจิต ทั้งหวาดกลัวผู้คน แล้วก็ความจำเสื่อม และที่ผ่านมา ป้าวาสนา กับแม่จันศรีก็รู้มาโดยตลอด
รู้มาโดยตลอด หมายความว่าไงคะ ก็ที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้สักคนว่าคุณรุ่งอรุณอยู่ที่ไหน
แม่จันสีกับคุณวาสนาโกหกทุกคนมาตลอด20 ปีค่ะ ความจริงแล้วก็คือคุณรุ่งอรุณถูกขังอยู่บ้านน้าสมพิษคนงานเก่าของแม่จันสี
เธอพูดอะไรของเธอเทนโซ่ ฉันไม่เชื่อ
โซ่ก็พูดความจริงไงพี่ คุณรุ่งอรุณเขาไม่ได้หอบลูกหนีไปกับชู้ และสิ่งที่ยืนยันได้ ว่าป้าวาสนากับแม่จันศรีโกหก ก็คือแสงดาราไม่ได้โตมากับคุณรุ่งอรุณ
เพราะแสงดาราพลัดพรากกับคุณรุ่งอรุณมาอยู่สกลนคร ซึ่งก็คือโซ่เองค่ะ
เธออย่าบอกนะ ว่าเธอคือแสงดาราเทียนโซ่
ใช่ค่ะคุณพี
เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ แล้วฉันก็ไม่เชื่อว่าคุณป้าของฉันจะทำแบบนั้น ฉันจะไปถามคุณป้าให้รู้เรื่อง
คุณพี่คะ
เดี๋ยวคุณพี่ คุณพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
คุณพี่คะ
คุณพี่เดี๋ยวบอกคุณผู้บอกเป็นหยังถ่ายอยู่นี่ฝากผ้าไปให้นี่กลับสกุลนะครับผมไปตามน้องคุณเอง
ครับ
คุณพี่
อยากพอเด้ อยู่ใส นอฮักที่ใจอยากพอ มือนี้อยู่ใส อยากพอเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักไหลไปบังไป เอง